ทำไมเราเลือกมาทำเกี่ยวกับสายมู เวลาถ่ายๆอยู่มันมีปัญหาอะไรกันบ้างไหมระหว่างถ่าย
เคยติดตามผลไหมว่า feedback จากทางวัดหรือสถานที่ที่เราไปถ่ายเขามี feedback อะไรกลับมา
แล้วเรามีแนวทางในการเลือกวัดที่เราจะถ่ายยังไง มีถามมาเยอะ มึงรับดูดวงวะ
สวัสดีค่ะ พบกับจูนะคะ วันนี้เป็นรายการสั้นๆ คิว แอนด์ เอ หลังจากที่เราไปทำรายการมาสักพักดีกว่า ก็เริ่มมีคำถาม เริ่มมี เริ่มมีคำถามเข้ามาอยู่ใน ใน ในเพจค่อนข้างเยอะ แล้วมันก็เป็นคำถามที่กวนใจ
เอ
<laughs> กวนใจเรา
อ
ก็เลย ก็เลยอยากจะมาตอบ วันนี้อยากจะมาแบบ เอ่อไขข้อข้องใจเออ
ขี้เกียจพิมพ์ตอบเขาว่างั้นเหรอ
ขี้เกียจพิมพ์ตอบไขข้อข้องใจแหละว่าแบบยังไง
ไขข้อข้องใจไปเลย
ทำไม อะไร ยังไง แบบเนี้ย เออ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังดีกว่า แล้วก็ตอบคำถามในมุมของเรา เนาะ
มาที่คำถามแรก เอ่อ มีคนสงสัยว่าแบบเฮ้ยจูอะแบบเห็นวิญญาณเห็นอะไรพวกเนี้ย แต่ทำไมเราเลือกมาทำเกี่ยวกับสายมู เอ่อ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกเนี้ย
อืม โอเค เริ่มแรกจริงๆอ่ะ จะบอกให้ว่า ตอนที่เวลาแบบอยู่ใน อยู่ในไลฟ์เนาะ จูมีไลฟ์เนี่ย เวลาที่อยู่ในไลฟ์เนี่ย จูอธิบายไปเรื่องเนี้ยว่า เริ่มแรกจูไม่ได้ตั้งใจจะทำ YouTube เอาเรื่องจริง จูรู้สึกว่า YouTube เนี่ยห่างไกลกับเรา แล้วก็ทีมงานอย่างที่บอกว่ามีอยู่แค่สามคน ทีมงานเราไม่ได้เยอะเนาะ รวมน้องที่ตัดต่อเป็นสี่คน เพราะฉะนั้นน่ะ มัน มันก็เลยทำให้การทำ YouTube ของเราอ่ะ มันยากจังเลย เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร คนเห็นผีมีอยู่ทั่วประเทศเลย เยอะมาก คนที่ทำเรื่องเกี่ยวกับผีก็เยอะมาก รู้สึกว่าฉัน ฉันน่าจะไปในเวที่เขาต้องการหรือ production หรืออะไรเรา <laughs> ไปไม่ได้หรอก เราไปไม่ถึง
อืม
เพราะว่าเรามีคนอยู่แค่นี้ เรา เราไม่ได้มีทีมงานที่เยอะเนาะ คราวนี้แต่ว่าอีกเรื่องนึงที่ ที่ ที่เราทำได้เลยก็คือเรื่องพุทธคุณ หรือวัตถุมงคล หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่ะ จูมีการเห็นอย่างเงี้ย จูก็รู้สึกว่าอย่างน้อยนะ การเริ่มทำอะไรอ่ะ แล้วทำให้คนอ่ะ เขาได้ในสิ่งที่ ที่ถูกที่ต้องดีกว่า ที่เริ่มทำสายมูเพราะรู้สึกว่าวัดแต่ละวัดนะ ก็มีจุดเด่นของเขา มีพญานาค มีท้าวเวสสุวรรณ มี เอ่อ พระแม่กวนอิม มี มีทุกสายอ่ะ ฮินดูก็จะเป็นพระพิฆเนศอะไรแบบเนี้ย เราก็รู้สึกว่า อ้าว ทุกคนน่ะ มูอยู่แล้ว ทำไมอ่ะเราไม่ไปบอกให้ถูกอ่ะว่ามูที่วัดเนี้ยตรงนี้ดิ
เออต้องมู
องค์อยู่ตรงนี้ดิ
ต้องมูยังไง
อืมอืมเขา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 
ต้องขออะไรบ้างเงี้ยเหรอ
เขาอยากให้เรามูเรื่องอะไร
อืม
องค์นี้ท่านท่านท่าน
อืม
จะช่วยเรื่องอะไร
เน้นเรื่องอะไร ช่วยเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะเราก็มาสายนี้เลยซึ่งสายเนี้ยในบ้านเราอ่ะก็มีแหละแต่ ที่เป็นแบบของเราอ่ะ
อืม
เออสำหรับจูจูรู้สึกว่า มันยังมันยังไม่มีแล้วแล้วมันเป็นสิ่งที่เราชอบอืม
อืม อืม
พอพอเราทำแล้วรู้สึกเราสบายใจ เราทำแล้วเรารู้สึกว่าฉันไม่ได้หลอกใครเลยนะ เออแล้วก็ พอพอเริ่มทำอ่ะมันก็มี feedback เยอะมีทั้งแบบลบ มีทั้ง บวกอย่างนี้นะ แต่จะบอกแต่จะบอกเลยว่าอันนี้มันเป็นความเชื่อที่เราทำอ่ะมันเป็นความเชื่อส่วนส่วนตัวเรา
ครับ
เออ
เองเออเราแค่ถ่ายทอดในมุมของเราเอาจริงนะคุณไม่ต้องเชื่ออะไรจูเลยก็ได้นะคุณดูคลิปวันนี้คุณไม่ต้องเชื่ออะไรคลิปจูเลยก็ได้แต่หนึ่งอย่างที่คุณได้เลยนะคุณได้ทำบุญที่วัด
อืม
อืม
คุณไม่ได้คุณไม่ได้เสียอะไรเลยนอกจากที่คุณไปกดดูจูแล้วคุณไปตามนะคุณก็ได้บุญที่วัด แค่นั้นเองจูก็เลยรู้สึกว่า อันเนี้ยแหละแนวเราแต่ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งจะไม่เปลี่ยนหรือไม่ทำอะไรเพิ่มนะ นี่มันยังแรกๆอ่ะเพิ่งเพิ่งเราทำได้แค่เริ่มต้นเอง
เรามีแรงแค่นี้
เออเรามีแรงแค่นี้คนเราก็มีอยู่แค่นี้ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราเราเต็มที่กับงานที่เราทำแล้ว
อือฮึ
งั้นมาคำถามต่อไป คำถามต่อไปเนี่ยเขาถามว่า ทำไมอ่ะเราไม่เอาประวัติสถานที่ต่างๆที่เราไปถ่ายทำเนี่ย คือใส่เป็นข้อมูลเพื่อเป็นความรู้ให้กับคนที่รับชมด้วย
<laughs> เอาจริงคำถามนี้นะ อยากจะตอบลงไปใน <laughs> ในคอมเมนต์มากเลยที่ไม่ใส่นะหนึ่งเลยไม่ถนัด ไม่ถนัดคือ <laughs> ไม่ถนัดใช้คำราชาศัพท์ใช้คำอะไรแบบเนี้ยคือจูรู้สึกว่าเอางี้นะคนเราทำอะไรก็ต้องทำในในมุมที่เราถนัดอ่ะเหมือนจูอะจูเป็นคนเห็นเห็นเรื่องนี้เห็นเรื่องนี้เนาะ ไม่ได้บอกว่าฉันเห็นเรื่องนี้เยอะกว่าแล้วฉันเลยมาทำด้านนี้นะไม่ฉันเป็นคนเห็นแต่ฉันไม่ได้เก่งเรื่องประวัติศาสตร์หรือไม่ได้เก่งเรื่องแบบรอบรู้ซึ่งตรงเนี้ยคุณไป search เอา
<chuckles>
<laughs> ไป search ดูที่คนอื่นเขาเออไป search เอาคนอื่นอะทำได้ดีกว่าเยอะ
อยากรู้ไป search เอา เออ
โอ้โห ทำสวยด้วย
พูดใช่ทำสวยแล้วก็ทำดีด้วยพูดเข้าใจง่ายไม่ต้องมาฟังฉันเพราะฉันพูดก็ผิด
อืม
รู้สึกแค่ว่า เอาจริงนะ point ของคนอะ อ่ะเผื่อจูถามทุกคนเลยว่า point ของคนที่ไปมูนะมูนะไม่ใช่ ไม่ทำบุญนะไม่ได้เกี่ยวกับทำบุญนะ คุณไปทำบุญก็คือคุณไปวัดคุณไปทำบุญถวายสังฆทานไปไหว้พระไม่เกี่ยวนะ แต่อันเนี้ยมูมูคืออะไร คุณไปเพื่อคุณจะต้องการจะได้ในสิ่งที่คุณอยากมูเนาะอันนี้คือมูเพราะฉะนั้นคนมูส่วนใหญ่อะอยากรู้แค่ว่าตรงเนี้ยมีไหมไหว้ยังไงทำแบบไหน
อืม อืม อืม
จูก็รู้สึกว่าถ้าคุณต้องการแค่นี้เราก็ทำให้แค่นี้แหละเพราะเราก็ถนัดทำแค่นี้แหละตรงไหนไม่มี เราก็คุณไหว้ได้นะทั้งวัดน่ะที่เราถ่ายมาไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปปรางต่างๆหรือแม้แต่พระประธานอันเนี้ยเขาดีในมุมของวัดเขาอยู่แล้ว แต่มันไม่ใช่สายมูไง สายมูมันก็ต้องเจาะจงอะเนาะว่า
อืม ใช่
อ่าคุณจะไปมูวัดนี้คือเน้นพญานาคคุณมูวัดนี้เน้นพระพิฆเนศแต่ไม่ใช่หมายความว่าทุกคนพอไปตามจุแล้วพระประธานไม่ไหว้โบสถ์ไม่ไหว้อันนี้คุณไหว้ตามปกติที่คุณทำตามปกติอยู่แล้วแต่เราแค่จะชี้ช่องให้เห็นว่าเฮ้ย
อืม
ถ้าพระพิฆเนศองค์นี้ท่านชอบอันนี้มูเรื่องนี้
อืม
ท่านว่ายังไงอะไรแบบไหนเนี่ยเราเลยจะชี้ให้ตรงจุดแค่นั้นเอง
เออก็คือเราพาไปตรงจุดเลย
อืมเพราะฉะนั้นน่ะ
เออแต่ประวัติเราก็ใส่ไปไม่ใช่เหรอ
ประวัติเราใส่แต่มันคร่าวๆพี่แต่คืออ่ะบางคนเขาอาจจะอยากรู้สึก
เออคร่าว
รู้สึกว่ามันควรแบบมียาวนะเพราะจริงๆวัดแต่ละวัดแต่เขามีตำนาน
อืม
ๆอ่า
มันไม่ที่มา
เออมันมีที่มาแต่เราแค่รู้สึกว่าที่มาที่เราจะพูดอ่ะเราเราไม่เราไม่เก่งอ่ะเราสู้ให้คนที่เขาเก่งอ่ะเขาทำแบ่ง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 กันบ้างไปดูไอ้ประวัติคนอื่นน่ะคุณจะได้ความรู้เยอะกว่าเรา
ให้เขาทำไปดีกว่า
อืม
คือถ้าเราไม่เก่งเราก็อย่าฝืน
ไม่ไหวอย่าฝืน
เออ
เออไม่ไหวอย่าฝืน
เออแล้วแล้วเรามี อ่าแนวทางในการเลือกวัดที่เราจะถ่ายยังไง
เบื้องต้นที่เราคุยกันก็คือทีมงานก็จะมีพี่มีแก๊ปมีพี่เบิ้มนะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีน้องที่เป็นตัดน้องเอ็มก่อนเราเริ่มจะทำอ่ะ เนื่องจาก อี พี เราอ่ะยังเพิ่งเริ่มต้นเนาะมันก็ยังไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่คราวนี้เนี่ย เริ่มต้นอ่ะปีนี้มันเป็นปีมะโรงเราก็บอกกับทุกคนว่าเฮ้ยเราเราอยากลองเราอยากทำเรื่องพญานาคเพราะเพราะเราเป็นคนเห็นเราเรารู้สึกว่า เราอยากทำ ก็ให้ทุกคนอ่ะส่งข้อมูลมาคราวนี้เนี่ย การพอส่งข้อมูลมาถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่สโคปให้มันแคบอ่ะมันลำบากก็เลยขอเลือกภาคกลางก่อน อ่ะภาคกลางก็ส่งกันมาตึมเลย เราก็ดูว่าเราอ่ะจะไปที่ไหนเริ่มต้นจากดูจากไหนบ้างก็ดูจาก YouTube TikTok ก็สื่อ
ของช่องอื่น
สื่อช่องอื่นๆอ่ะที่เขาทำอ่ะแต่เนื่องจากว่าจูเป็นคนเห็นอ่ะ เบื้องต้นก็จะดูก่อนว่าอันนี้มันน่าสนใจเปล่ามันมันมันน่าไปไหม
อืมมันว้าวไหม
มันว้าวไหมแต่คือต้องบอกก่อนนะ
ๆอื ม
คนที่เริ่มเข้าเอ่อเริ่มเริ่มเริ่มส่งเข้ามาเยอะๆแล้วก็เป็น เขาเรียกแบบบางอันน่ะวัดท่านดังไปแล้ว
อืม
อะไรที่ดังไปแล้วอ่ะจูจะบอกแบบนี้ ไม่ได้ไม่ไปไม่ใช่ไม่ดี
อืม
แต่แต่แต่แค่คิดว่าวัดที่ดังๆหรือท่านที่มีเกจิแบบเยอะๆแล้วหรือลูกศิษย์ท่านเยอะๆแล้วอ่ะมีคนน่ะ ไปไปไปทำบุญแล้วก็มี
ไปอยู่แล้ว
อืม
คนที่ไปแบบก็ไปทำบุญกันอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็
อืม
ศิษย์ท่านก็เยอะอยู่แล้ว
อืม
เราเราก็เลยแค่รู้สึกว่าวัดที่เป็นวัดดังๆอ่ะเราเรายังไม่อยากจะไปในธรรมนะตอนนี้
อืม
เออหนึ่งอย่างเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราไปวัดกลางๆหรือวัดที่ ที่เล็กๆเลยแต่ว่าเขามีของดีอยู่ในวัดอ่ะเรารู้สึกว่าหนึ่งเลยคุณเราได้เราเราได้กับวัดคุณได้ไปทำบุญกับวัดด้วยหนึ่ง
เออเราได้ช่วยวัดเขาด้วย
อืม
อ่ะเราได้ช่วยวัด
อืมได้ช่วยวัดด้วย
สองชุมชนอ่ะที่เขาอาจจะไปขายของอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อาก็ได้ไปซื้อของซื้ออะไรจับจ่ายใช้สอยกับเขา
เออมันมันก็มันก็ไปได้ในส่วนตรงนั้นด้วยเราก็รู้สึกว่าช่องเราอ่ะมันเล็กช่องเรามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นอ่ะการที่คนจะไปติดตามวัดหนึ่งแล้วเพื่อเสริมเนี่ย มันก็ช่วยช่วยได้ในระดับหนึ่งซึ่งถ้าสมมติเราไปวัดใหญ่ๆอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของของจุส่วนตัวเองนะไม่ได้ไม่ได้มีความคิด ไม่ได้มีความคิดที่จะ เคลมว่าวัดไหนดีเคลมว่าวัดไหนไม่ดีต้องตัดตรงนี้ออกก่อนแต่จุทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าหนึ่งเลยเราอยากให้ผลประโยชน์ตกที่วัดด้วยหนึ่ง
อืม
สองผลประโยชน์ตกที่คนดูคนดูก็คือพวกคุณน่ะที่ดูแล้วคุณชอบมู แค่นั้นเองที่ที่ทำมาเพราะฉะนั้นเกณฑ์การเลือกของเราคือเริ่มจากการที่ เราดูก่อน
อืม
ถ้าสมมติว่าเป็นวัดใหญ่ไม่ใช่ไม่มีคนส่งวัดใหญ่มานะมีคนส่งวัดใหญ่ๆมาเยอะเลยอ่ะวัดป่าเลไลอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเลย วัดป่าเลไลคือ
วัดใหญ่อยู่แล้ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงความขลังไม่ต้องพูดถึงความอลังการใช่
อยู่มาเป็นร้อย ๆปีแล้ว มัน
ทุกคนไปกราบไหว้อยู่แล้วใครไปสุพรรณไม่ไปวัดป่าเลไล
อืม
ถือว่าไปไม่ถึง
ได้หรอเออในมุมของจูจูรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นวัดคู่จังหวัดคู่บ้านคู่เมืองเราอะทุกคนควรไปอยู่แล้วเราเลยรู้สึกว่าถ้าเราไปทำวัดเล็กๆอะเพื่อส่งเสริมให้กับทางวัดเขาก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้มันดีกว่าอันนี้คือความรู้สึกจากตัวเราเนาะ
อืม
อืมแต่อนาคตถ้าเกิดวัดเล็กๆเราไปแล้วเออเยอะละเราอาจจะไปทำวัดใหญ่ก็ได้
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าเราเราเริ่มต้นจากวัดที่อาจจะคนรู้บ้างไม่รู้บ้างก่อนดีกว่า
อืม
อืม
อืม เคย เคยติดตามผลไหมว่า feedback จากทางวัดหรือสถานที่ที่เราไปถ่ายเนี่ย เขามี feedback อะไรกลับมาทางเราบ้าง มีลบมีบวกอะไรยังไงบ้าง?
ส่วนใหญ่วัดน่ะไม่ได้มีลบกับเราหรอกพูดเลยนะในในมุมศาสนาท่านก็คงอยากให้การทำแบบนี้มันก็เป็นการส่งเสริมวัดอยู่แล้วเนาะแต่พอเราอ่ะทำไปเนี่ยเรารู้เลยว่าเราเห็นผลอย่างวัดหนึ่งที่เราไปทำก็คือวัด อี พี แรกเลยวัดพุทธกาญจนมุนีวัดบางปลาหมู
พระ
อ่าฮะ
เรามีการได้กลับไปที่วัดนั้นใหม่ ไปเจอท่านเจ้าอาวาสเนาะท่านเจ้าอาวาสเดินมาแล้วก็แล้วก็ขอบคุณทีมงานอ่ะขอบคุณเราขอบคุณทีมงานขอบคุณเพจเราพูดง่ายๆเลย แล้วก็จุ๊ก็ขอบคุณเหมือนกันขอบคุณที่คนที่ตามอ่ะแล้วก็ดูจาก YouTube เราแล้วก็ไปไปที่วัด
ตามเขาท่านเจ้าว่าเขาว่าไงบ้าง
อืม
เจ้าอาวาสก็บอกว่าเขาขอบคุณมากเลยที่เพจเพจเราอ่ะแนะนำวัดเขาทำให้คนอ่ะมามาเที่ยวด้วยมาไหว้ด้วย
อืม
มา
อื
ขอพรมาทำบุญอ่ะพูดง่ายๆกับวัดเขาอะ
อืม ชาวบ้านก็มีรายได้ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เยอะเยอะมากขึ้นเ
อื
อืม
ม
พราะเนื่องจากว่าวัดเนี้ยเขาเป็นวัดแบบทำชุมชนเนาะเขาจะมีร้านกาแฟอยู่ซึ่งร้านกาแฟเนี่ยเป็นของวัดนะเขาเอาทำไว้ให้กับโรงเรียนคุณครูอ่ะเพื่อมากินฟรี
อืม
อืม
คือท่านเจ้าวาดท่านทำไว้เพื่อที่จะแบบให้แหล่งชุมชนเหมือนเป็นแหล่งชุมชนเป็นสโมสรที่คนในหมู่บ้านเนี้ยตำบลเนี้ยมาใช้กิจกรรมร่วมกันได้
เออ อืม
ก็จะมีชาวบ้านก็มาตั้งร้านแบบอาหารอย่างเงี้ยพวก
อืม
อาหารตามสั่งก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยเออ พอคนไป เที่ยวเยอะขึ้น ก็ทำให้ร้านค้าตรงนั้นก็มีรายได้
อืม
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 ก็เป็นการช่วยเหลือชุมชนไปอีกทางหนึ่ง
ใช่มันก็ได้ช่วยช่วยเหลือชุมชนแล้วเราก็เลยถามว่าอ้าวหลวงพ่อรู้ได้ไงว่าว่ามาจากทางหนูเขาก็บอกว่าหลวงพ่อถามเขาบอกว่าเขาตามมาจากเพจอีจุ
คนที่
จริงๆอันนี้จูต้องขอบคุณเลยนะขอบคุณจริงๆรู้สึกว่าเออเว้ยที่เราทำมา
อืม มันไม่เสียแรง
เออมันไม่เสียแรงใช่
เออ ภูมิใจภูมิใจแอบภูมิใจ
ใช่ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออเออเออโอเคงั้นเรามาถูกมาถูกทางแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแต่อยากจะให้เข้าใจก่อนนะว่า
เออเรามาถูกทางแล้ว อืม
ทุกอย่างอ่ะมันล้วนเป็นความเชื่อเนาะ อันเนี้ยเป็นความเชื่อของจูการที่จูพูดวันนี้ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากความเชื่อของจู ถ้าคุณไม่ได้เชื่อแบบนี้คุณเลื่อน คุณเลื่อนดูคนอื่นก็ได้เอาที่แบบคุณ คุณคุณคุณชอบคุณเชื่อมันถูกจริตคุณนะถ้าถูกจริตคุณอ่ะคุณดูคุณได้ประโยชน์
อืม
อืม เราทำมาก็เพื่อแค่แค่แค่อย่างนี้อย่างเดียวเลยไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นอ่ะอืม แล้วก็ถ้าใครที่แบบอยากแนะนำวัดแนะนำได้นะคะวัดที่แบบ
อยากให้ไปอยาก
วัดหรือเอออยากให้ไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะหรือดีๆหรืออะไรอย่างเงี้ยที่คุณไปมาแล้วแล้วคุณรู้สึกว่าเออดีจังเลยก็แนะนำเข้ามาทางทางเพจได้หรือว่าใต้คอมเมนต์ในแต่ละ คลิปก็ได้
แต่ละคลิปก็ได้อืม
อืมเพราะเราอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว
ใช่ใช่เราอ่านทุกคอมเมนต์ถึงถึงเพจเราจะไม่ได้ตอบเข้าไปแต่ทีมงานทุกคนอ่านเพราะว่ามีไม่เกินห้าสิบคอมเมนต์
เออ อ่านหมด
<laughs> อ่านหมด
อ่านหมด วนอ่านวนอยู่นั่นแหละดีใจจังเลย
ดีใจจังเลย
แล้วมีแบบเวลาถ่ายๆอยู่มันมีปัญหาอะไรกันบ้างไหมระหว่างถ่ายรายการอะไรเงี้ย
คือเนื่องจากว่าแต่ละแต่ละที่ที่เราเลือกเนาะเป็นที่ที่แบบ สุดยอดใช้คำพูดนี้เลยนะว่าสุดยอด อันไหนอะที่เรา list มาสมมติว่าเรา list มาทั้งหมดทริปเนี้ยเราจะไปทั้งหมดสิบที่ ไม่ได้หมายความว่าสิบที่นี้จะมีนะ อันไหนที่ไปแล้วไม่มีอะ จูไม่ถ่ายนะ
อืม
จูโคตรซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองเลย แต่ไม่ได้บอกว่าวัดเขาไม่ดีนะแยก แต่แค่รู้สึกว่า ถ้าเราอ่ะเป็นคนหนึ่งที่มูอ่ะ แล้วถ้าเกิดรู้ว่าอ้าวมีวัดนี้ที่ดีอ่ะกูไปวัดนี้ก่อนก็ได้แต่วัดวัดที่เขามีกันอยู่แล้วก็ไหว้ตามปกติอ่ะ
อืม
ทำบุญกันตามปกติอันนี้เราเน้นมู
อืม
วัดที่ทำบุญคุณไปทำได้เลยตามปกติเพราะคุณทำคุณได้นะบุญอ่ะ
อืม
แต่อันเนี้ยมันมูเรารู้สึกว่าเราเราทำสายมูอ่ะอันดับแรกคือเราซื่อสัตย์ก่อนว่าเราแบบ
อืม
มีเราเลยทำเพราะฉะนั้นอีที่ลีดมาสิบที่
อืม
ยี่สิบที่อย่างเงี้ยบางทีไปก็ไม่มี
อืม
บางทีลีดมาวันนั้นเราลีดไปกี่ที่นะ เจ็ด
แปด
แปดเก้าที่
แปดที่ ถ่ายได้สามที่
อืม
ที่เหลือก็คือ มีแต่มีน้อยไม่มีบ้างอะไรแบบเนี้ย เราเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ พอพอเราเลือกวัดที่มันดีอ่ะในระหว่างถ่ายทำมีสองแบบแล้วหนึ่งเลยคือ ถ่ายลำบากถ่ายไม่ติด
เออ เออถ่ายไม่ติด
ถ่ายผิดถ่ายมาเสียงไม่มีก็มีด้วยความแบบเราลืม
เออเราลืม
เราลืมเราลืมเราลืมขอเราลืมไหว้เราลืมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ
เอออันนี้ต้องโปรดใช้
<laughs> วิจารณญาณ
วิจารณญาณด้วยนะคะเออแล้วก็อีกอีกแบบหนึ่งก็คือแบบที่ มีปัญหากันระหว่างชุมชนกับ
กับวัด
กับวัด
กับวัด อันนี้เคสนี้ไปเจอก็คืออ่าที่ที่เราจะถ่ายเนี่ยเขาเป็นของแบบเป็นเป็นเป็นส่วนของชุมชนเนาะแต่บังเอิญมันมันมันจำเป็นต้องเข้าวัดอ่ะคุณถึงจะมาเจออ่ะ เออ
อืม
คุณถึงจะมาเจออันนี้อ่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าถ่ายไม่ได้
อืม
เออเพราะว่าเพราะว่า มันมีปัญหาซึ่งกันและกันแล้วเราก็ไม่อยากให้มันเกิดปัญหาซึ่งกันและกัน
อ่าฮะ
อืม
มีถามมาเยอะมึงรับดูดวงวะ
<laughs> เชื่อไหมว่าตอบคำถามนี้นะในเพจนะ เยอะมาก บอกก่อนนะจุไม่รับดูดวงไม่ไม่ไม่รับดูดวงเลยนะ เพราะไม่ได้เรียนมา อย่างที่บอกเลยว่าชื่อเพจเราอะชื่อว่าอีจุถ้าเกิดใครที่ไปดูตามรายการนะที่เขาเขาถามเนาะแต่ว่าจูก็ยังไม่เคยออกมาพูดเลยนะเอองั้นวันนี้พูดใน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 ช่องเราเลย
เออ
คือที่เราตั้งชื่ออีจุมาเนี่ยเพราะว่าเราอ่ะไม่อยากให้ใครเรียกเราว่าอาจารย์แม่หมอ
อืม เออ
หมอท่าน
เออ
อย่าใส่ยศให้เราเรามียศแล้วยศเราคืออี
<laughs>
<laughs> คุณไม่ต้องเอาอะไรมาต่อหน้าชื่อฉันเพราะว่าจูรู้สึกว่าจูไม่ได้เรียนมาแล้วก็ไม่ได้เป็นอาจารย์จูก็คือคนธรรมดาเหมือนเหมือนเราทุกคนแหละแต่เกิดมาจูอาจจะมีอะไรที่ติดตัวมา แค่นั้นจริงๆถ้าทุกคนมาเป็นแบบจูจู เริ่มต้นจากการแบบจูไม่ได้รู้สึกว่าการเห็นนี้เป็นพรวิเศษ การเห็นนี้เป็นอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นนะ มันอยู่ยากนะ มันอยู่ยาก แต่แต่ว่าด้วยอายุแล้วก็วุฒิภาวะที่เราเพิ่มขึ้นหรือเราโตขึ้นนะเราเข้าใจ เราเข้าใจแล้วเราเลือกที่จะเรียนรู้กับมัน เราโอเค แต่เราก็แค่เอาสิ่งที่เรามีเนี่ยออกมาทำให้มันเกิดประโยชน์แค่นั้นเอง ก็เลยตั้งชื่อเพจว่าอีจุ เพราะไม่อยากให้ใครอ่ะมาใส่สร้อย อาจารย์ แม่หมออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้เรียนเลย ไม่รู้เลย ดูดวงไม่เป็น เห็นอย่างเดียว โอเคนะ คือดูไม่ได้จริงๆ ไม่เป็น ถ้าสนใจอยากดูดวงหรืออะไรอย่างเงี้ย ถามมาได้ แต่ส่วนตัวจูไม่ได้รับ
อืมเรามีเรามีอาจารย์แนะนำ
เรามีเรามีอาจารย์ที่แนะนำก็คือคลิปแรกที่จูออกไป
อืม
ถ้าใครเป็นแฟนเพจหรือ หรือรู้จักอยู่แล้วอ่ะ
แฟนช่องรายการ
เออ ช่องรายการอ่ะจะรู้เลยว่า คนที่ดูดวงให้จูคนแรกเริ่มต้นอ่ะ นั่นน่ะ คือคนที่จูจะส่งพวกคุณไปดูได้ ไม่ต้องมาดูกับจู เพราะว่าจูไม่ได้เรียนมา แล้วก็ไม่เป็นด้วย นิดเดียวก็ไม่เป็น
อืม
อืม จูไม่คิดอะไรเลย เอาจริง ไม่คิดอะไรเลย ไม่ใช่ว่าแบบสร้างภาพนะ ไม่คิดเพราะอะไรปะจูว่าจูทำที่สุดแล้วอะปัญหาของนั่นมันเป็นปัญหาของคุณแล้ว มันไม่ใช่ปัญหาของจูแล้วอะในการที่แบบที่จะคิดน่ะ
อืม
มันมันเป็นความเชื่อ มันเป็นมันเป็นความคิดของแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นเราไม่ก้าวก่ายกัน
อืมเราห้ามใครไม่ได้หรอก
คุณ เราห้ามใครไม่ได้ คุณไม่เชื่อก็แค่คุณไม่ดูเลื่อนผ่าน
อืม
คุณเชื่อคุณก็สนับสนุนเนาะคุณก็ดู
อืม
ก็เป็นแรงกำลังใจให้กับเราแล้วก็ทีมงาน ก็ท้ายท้ายนี้นะคะ ก็จริงๆอ่ะจูอยากให้คนที่ดูคลิปนี้เนาะแนะนำแนะนำสถานที่
อืม
ที่แบบทุกคนคิดว่าเออสถานที่นี้ไปแล้วดีนะพี่หนูไปแล้วแบบรู้สึกดีเลย แล้วเขาก็ยังเป็นวัดเล็กๆต้องการพัฒนาโบสถ์ยังไม่มีเลยพี่อะไรแบบเนี้ยนะ
อืม
หรือไปที่ไหนมาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณดีคุณแชร์กัน
อ่าใช่
อยากให้ทุกคนมาแชร์แชร์กัน แล้วก็ทิ้งสถานที่ไว้ในใต้คลิปนี้ให้หน่อย เดี๋ยวจูว่าจะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ
อืม
ว่าแบบมีมีที่ไหนบ้างที่แบบ พวกพวกยูพวกนายอยากให้เราไปอ่ะพวกคุณอยากให้เราไปอ่ะเรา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 จะได้ไปดูแล้วเผื่อว่าถ้ามันอยู่ในเ
อืม
เราแวะที่จะหาเราไป
ขตพื้นที่หรือในช่วงที่เราไปตรงส่วนนี้พอดีเราก็เราก็อยากจะไปไปดูแล้วก็ไปไปมูให้
อืม
ก็ส่งข้อมูลใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝากฝากเลยติดตามกดกระดิ่ง กด subscribe กดติดตามเรากำลังใจให้กับเรา
อืม
คอมเมนต์ต่างๆ จริงๆอ่ะคอมเมนต์เป็นสิ่งที่จูอยากให้ทุกคนคอมเมนต์เลยนะ
เออ
เพราะว่ามันมันรู้สึกดีเนาะมันมันรู้สึกได้ว่าแบบ เอ้ยมันมีคนดูเราอ่ะ เอออะไรแบบ
อืม
อืม
เนี้ย
ใช่
เพราะฉะนั้นน่ะ เขียนได้เลย
อยากให้เราแบบแก้ไขอะไรเออ
อะไรยังไงเฮ้ยเราเรารับฟังหมดเลย
เออ หรือหรือมีคำถาม
อืมหรือมี
เออ
ที่สงสัยอะไร
คำถามหรือสงสัยถามได้
อืม
แต่ถ้าอันไหนที่ไม่ตอบ แสดงว่าคุณคุณเกรียนไปนิดนึง
<laughs> เราเราเรา
เราก็เลยจะไม่ตอบนะ
เราไม่ลบนะแต่เราไม่ตอบ
<laughs> เราไม่ได้ไม่อยากไม่ตอบโต้นะแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นความคิดของคุณคุณอาจจะมีสิทธิ์พูดได้เออ
อื ม
สุดท้ายนี้ลืมไปไม่ได้เลยนะคะสำหรับสปอนเซอร์ดีๆของเรา เอ่อขอบคุณนะคะพี่นุนะคะเต็นท์รถ เอ็น เค Car Center เต็นท์รถมือสองคุณภาพดีนะคะใครที่สนใจรถมือสองคุณภาพดีไม่มีปัญหานะคะเข้าไปติดต่อซื้อหรือชมได้ที่เพจเขาเลยนะคะคือเพจ เอ็น เค Car Center search คำว่า เอ็น เค Car Center แล้วเจอเลยนะคะขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ดีๆนะคะแล้วใครที่อยากจะสนับสนุนหรือเป็นสปอนเซอร์กับเราสามารถติดต่อทางเพจมาได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมีแปะไว้ด้านล่างเบอร์ที่เราให้ไม่ใช่เบอร์จุไม่ต้องโทรนะคะแต่เป็นเบอร์ทีมงานที่ดูแลด้านด้านนี้โดยเฉพาะ ก็ขอบคุณไม่รู้จะใช้คำพูดไหนทุกครั้งนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามแล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับการ การสนับสนุนไม่ว่าจะด้วยวิธีทางใดแค่คุณเปิดดูคลิปของเราก็ถือเป็นการสนับสนุนทางจูแล้วก็ทีมงานขอบคุณมากๆเลยแล้วเราจะไปเจอกันใน อี พี ถัดไป อี พี ไหนที่ไหนยังไงนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะวันนี้สวัสดีนะคะ